สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๋าเทพจัดอีกชุดใหญ่หลังเจอคนด่าโอนเงินแล้วไม่ส่งของแถมสกปรกรุ่นใหญ่แรงไม่แผ่วไม่ว่าจะสัมภาษณ์สักกี่ครั้งป๋าเทพหรือเทพโพงามก็ยังยืนยันว่าการกระทำของเด็กรุ่นใหม่ที่ออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลเป็นสิ่งไม่ถูกต้องและรัฐบาลชุดนี้ดีกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากมองว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเป็นคนเด็ดขาดและแม้จะมีทัวร์ลงกระหน่ำป๋าเทพก็ไม่หวั่นไหวเพราะธุรกิจขนมเปี๊ยะมีออเดอร์เข้ารัวๆ ห้าถึงหก แสนซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่มีแค่หลักร้อยล่าสุดวิดดราม่าอีกเนื่องจากมีลูกค้าเข้ามาถล่มถามในเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพว่าทักสั่งของไม่ตอบโอนเงินไม่ส่งของแต่ป๋าเทพก็รีบออกมาเคลียร์ถึงสาเหตุโดยได้เผยว่าสวัสดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายทัวร์ลงขี้แตกเลยแต่ก็ช่างป๋าไม่โทษไม่ว่าให้ด่าไปให้ด่ามาอีกจะได้ขายของดีๆตอนนี้ยอด ห้าถึงหก แสนแล้วแต่ไม่ใช่หมายความว่าวันเดียวออเดอร์มันเข้ามา ห้าถึงหก แสนนะก็จะต้องทำประมาณเกือบเดือนละมั้งกว่าจะส่งเสร็จถามว่าอันนี้เลยเป็นที่มาของทักแล้วไม่ตอบโอนเงินแล้วไม่ส่งของใช่ไหมป๋าเทพบอกว่าพวกนี้ก็มีมาเหมือนกันป๋าก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาพูดมากหรอกเดี๋ยวจะโอนเงินกลับไปคืนให้มีคนโทรมาบอกเสียมั่งอะไรมั่งเสียก็ส่งกลับไปให้อีกการส่งสำคัญที่สุดเพราะว่าขนมของเราขนมเปี๊ยะขนมสดมันใช้เวลาน้อยมากถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วไปนั่งเผลอหน่อยเดียวราขึ้นอีกต้องระวังเหมือนกันซื้อไปก็ต้องรีบกินหน่อยบางทีก็ค้างอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าไปเหยียบกันหรือเปล่าอยู่ในไลฟ์ก็ไปกระทืบเยอะแยะถามว่ามีคนแชร์ว่าขนมเปี๊ยะมีวิธีการทำไม่ถูกสุขลักษณะป๋าเทพบอกว่ามันมีผู้หญิงอยู่เมืองนอกไม่รู้ชื่ออะไรมันบอกว่าขนมเปี๊ยะสกปรกมั่งอะไรมั่งกูอยากให้มาดูว่ากูอะเศรษฐกิจพอเพียงชาวบ้านเขามาทำกันไม่ได้เป็นบริษัทที่จะต้องมาทำให้มึงกินแบบสะอาดสะอาดฝากบอกมันไม่ต้องกลับมานะกลับมาเข้าคุกแน่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ